พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตรากตรำบนพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งมีแผ่นดินงามเป็นแบบเลง เพื่อการก่อสร้างคริสตจักรอันเป็นพระกายของพระคริสต์ เพื่อความเที่ยงแท้และการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร และเพื่อเจ้าสาวจะตระเตรียมตัวไว้พร้อม เพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่สาม ดินแดนที่มีข้าวสาลีและข้าวบาร์เลย์ วันอังคาร อาราบิกสอง โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง สภาพมนุษย์ของพระคริสต์ได้กลายเป็นเปลือกนอกที่มาปิดซ่อนสภาพพระเจ้าของพระองค์ และด้วยเหตุนี้จึงได้ปิดซ่อนสง่าราศีของพระองค์ไว้ วงเล็บหนึ่ง เนื่องจากสง่าราศีแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ได้ถูกปิดซ่อนไว้โดยเปลือกนอกแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ องค์พระเยซูเจ้าจึงถูกกดดันและบังคับไว้ พระองค์ปรารถนาที่จะรับบัพติศมาด้วยบัพติศมาแห่งการตายของพระองค์ เพื่อสง่าราศีแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์จะถูกปลดปล่อยออกมา วงเล็บสอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงผ่านการตายทางกายภาพ เพื่อสิ่งทรงเป็นอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขีดจำกัด และไร้ขอบเขตจำกัดของพระองค์กับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากเนื้อหนังของพระองค์ วงเล็บสาม องค์พระเยซูเจ้าทรงตกลงในดินและตายเสีย และความตายได้ปลดปล่อยพระองค์จากเปลือกนอกฝ่ายมนุษย์ของพระองค์ กอไก่ พระองค์ทรงตกลงในดินและตายเสีย เพื่อองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ซึ่งก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้น จะได้ถูกปลดปล่อยจากภายในเปลือกนอกแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ ขอไข่ องค์พระเยซูเจ้าในฐานะเมล็ดข้าวสาลีเมล็ดหนึ่ง ได้ตกลงในดิน ทรงสูญเสียชีวิตฝ่ายจิตของพระองค์ผ่านการตาย เพื่อจะปลดปล่อยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา สัปดาห์ที่สาม วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ พระคำนั้นได้กลายเป็นเนื้อหนังและได้ตั้งพลับพลาอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ไปด้วยพระคุณและความเที่ยงแท้ เราก็ได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ เหมือนสง่าราศีของพระบุตรองค์เดียวที่มาจากพระบิดา ลูกาบทที่สิบสองข้อห้าสิบ แต่เราต้องรับบัพติศมาอย่างหนึ่ง เราเป็นทุกข์ยิ่งนัก จนกว่าบัพติศมานั้นจะสำเร็จครบถ้วน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงถูกจำกัดไว้ในเนื้อหนังของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงสวมใส่ในขณะที่พระองค์ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์จำต้องตายฝ่ายเนื้อหนัง และจำต้องรับบัพติศมา เพื่อสิ่งทรงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขต พร้อมด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะถูกปลดปล่อยออกจากเนื้อหนังของพระองค์ หลังจากชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ได้ถูกปลดปล่อยโดยความตายฝ่ายเนื้อหนังแล้ว ก็ได้กลายเป็นแรงกระตุ้นแห่งชีวิตฝ่ายวิญญาณของผู้ที่เชื่อพระองค์ในการเป็นขึ้นของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร ในโยฮันบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ องค์พระเยซูเจ้าทรงบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นเมล็ดข้าวสาลีเมล็ดหนึ่ง ข้าวสาลีเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระคริสต์ในการกลายเป็นเนื้อหนังและการตรึงตายของพระองค์ แม้ในนิรันดร์กาลนั้นพระคริสต์จะทรงเป็นพระเจ้าผู้ไร้ขีดจำกัด ทรงไร้ขีดจำกัดทั้งในเวลาและสถานที่ แต่วันหนึ่งพระองค์ได้ทรงกลายเป็นเนื้อหนังและถูกจำกัดไว้ โอพระเจ้าผู้ไร้ขีดจำกัดทรงถูกจำกัดไว้ในพระเยซูช่างไม้ผู้เล็กน้อยจากนาซาเรต แม้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าองค์นิรันดร์ไร้ขอบเขตจำกัดไร้ขีดจำกัด แต่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตเป็นมนุษย์ซึ่งถูกจำกัดกระทั่งในเรื่องของเวลา เมื่อเหล่าน้องชายฝ่ายเนื้อหนังของพระองค์ได้หนุนใจพระองค์ให้ไปยังมณฑลยูดาห์ พระเยซูตรัสว่า เวลาของเรายังมาไม่ถึง แต่สำหรับท่านทั้งหลายเวลาไหนๆก็เหมาะเสมอ องค์พระเยซูเจ้าไม่เพียงถูกจำกัดในเรื่องเวลา แต่ยังถูกจำกัดในเรื่องของสถานที่ด้วย การที่พระเจ้าผู้ไร้ขีดจำกัดจะดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านของช่างไม้ เป็นเวลา สามสิบ ปีนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อได้ นี่คือพระเยซูผู้ทรงเป็นชีวิตของเรา เรามีชีวิตเป็นอยู่โดยพระองค์ ดังนั้นข้าวสาลีจึงเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระเยซูผู้ถูกจำกัด เราทุกคนล้วนรู้ว่าการถูกจำกัดนั้นหมายความว่าอะไร ตัวอย่างเช่น ชีวิตสมรสเป็นการจำกัดและการควบคุม แม้ว่าวันนี้ท่านอาจจะอิสระเหมือนนก แต่เมื่อท่านแต่งงานแล้ว ท่านจะพบว่าตัวท่านเองอยู่ในกรง ภรรยาทุกคนเป็นกรงต่อสามีของเธอ และสามีทุกคนก็เป็นกรงต่อภรรยาของเขา ก่อนที่ข้าพเจ้าจะแต่งงาน ข้าพเจ้าจะเปิดหน้าต่างไว้ตลอดทั้งคืน เพราะข้าพเจ้าชอบอากาศบริสุทธิ์ แต่ภรรยาของข้าพเจ้าจะปิดหน้าต่างทุกบาน และทำให้ห้องนอนกลายเป็นกรง สำหรับคริสเตียนแล้วไม่มีเรื่องของการหย่าร้างหรือแยกกันอยู่ เราไม่อาจหนีจากกรงแห่งชีวิตสมรสได้ เมื่อผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง ก็จะมีนกตัวน้อยๆเกิดขึ้นในกรงนี้ นี่ยิ่งเป็นการจำกัดอีกขั้นหนึ่ง เมื่อหลายปีผ่านไปและลูกๆเกิดมา ข้าพเจ้าก็ได้ประสบการณ์กับการจำกัดมากขึ้น ข้าพเจ้าร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า โอ องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าควรทำอย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าคล้ายกับจะกล่าวว่า จงถูกจำกัดและควบคุม จงมองมาที่เรา แม้ว่าเราจะเป็นพระเจ้าที่ไร้ขีดจำกัด แต่เราก็ได้กลายเป็นเนื้อหนังและถูกจำกัดถึง สามสิบ ปี เราสัญญากับเจ้าว่าหลังจาก สามสิบ ปีผ่านไป เจ้าจะได้รับการปลดปล่อย เมื่อผ่านไปสามสิบปีแล้ว วันหนึ่งข้าพเจ้าก็ทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์บอกกับข้าพเจ้าว่าเมื่อผ่านไปสามสิบปี ข้าพเจ้าจะได้รับการปลดปล่อย แต่ตอนนี้ข้าพเจ้ากลับถูกจำกัดมากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำ ข้าพเจ้าไม่ได้มีแค่ลูกชายกับลูกสาว แต่ยังมีลูกสะใภ้ ลูกเขย กับหลานๆด้วย ข้าพเจ้ายังถูกจำกัดจากคริสตจักร และผู้อาวุโสมากมาย พระองค์เจ้าข้า ตอนนี้ข้าพเจ้าควรทำอย่างไร แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสว่าจงมองดูเราอีกครั้ง แม้ว่าผ่านไปสามสิบปี เราจะถูกปลดปล่อยแล้ว แต่เจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้ากับผู้เชื่อคนอื่นๆ ก็ยังคงจำกัดเราอยู่ ในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้เห็นนิมิตของพระคริสต์ในฐานะข้าวสาลี พระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ในข้าพเจ้า ทรงเป็นผู้ที่ได้กลายเป็นเนื้อหนัง ในแง่หนึ่งพระองค์ยังคงกลายเป็นเนื้อหนังอยู่ในทุกวันนี้ เพราะพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายใน ทรงยินดีที่จะถูกจำกัดและถูกขังไว้ภายในเรา เมื่อข้าพเจ้ามองเห็นนิมิตของพระคริสต์ผู้ถูกจำกัดนี้ ข้าพเจ้าก็เริ่มนมัสการพระองค์ว่า โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับภรรยาของข้าพเจ้า สำหรับลูกๆทุกคนของข้าพเจ้า สำหรับคริสตจักรทุกแห่ง และสำหรับผู้อาวุโสทุกคน ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ยิ่งนักสำหรับกรงของข้าพเจ้า คำอธิษฐานเช่นนี้ทำให้ข้าวสาลีเริ่มเติบโตขึ้นทันที ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่าข้าพเจ้ามีทุ่งข้าวสาลีในชีวิตคริสเตียนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ยิ่งนักสำหรับภรรยา ลูกๆ ลูกเขย ลูกสะใภ้ หลานๆของข้าพเจ้า คริสตจักรทั้งหลายและเหล่าผู้อาวุโส สิ่งเหล่านี้ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ข้าพเจ้าปลูกข้าวสาลีให้เติบโตขึ้น ข้าวสาลีนี้ก็คือพระเยซูผู้กลายเป็นเนื้อหนังที่ได้เติบโตอยู่ในท่ามกลางการจำกัดของเรา